เฮ้ยเก๋อะทำอยู่ใน layout อะไรเงี้ยเฮ้ย สุดยอดโอ้ยดีอะ เฮ้ยถ่ายยังไงอะอยากเห็นเบื้องหลังเลยอะ
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีครับพบกับ Overload คนอย่างเรานะคะวันนี้เราจะมา reaction เพลงที่มาใหม่ในตอนที่ห้านี้นั่นก็คือเพลงของ เลออน เลออนเช็คนะครับก็ชื่อเพลงว่าไม่เท่าเดิม น้อยอ่ะอุ๊ย ชอบชื่อภาษาอังกฤษจังเออ โอ เอส ที Original Soundtrack GELBOYS สถานะกักใจนะก็เดี๋ยวมาฟังเพลงนี้กันก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาเลยไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางนี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝาก Reaction GELBOYS นี้ด้วย มา อ่าเปิดมาเป็นแบบว่าช่อง TikTok เออ เฮ้ยใช้เพลงไม่เท่าเดิม โอ้ เฮ้ยเก๋อะทำอยู่ใน layout อะไรเงี้ย อืม โอ้ เฮ้ย สุดยอดท่าเต้น เออ ขยาย ratio แล้วเป็น Full เอช ดี เออ เฮ้ยแล้วเสียงเลออนคือแบบ โอ้ยไม่เหมือนเลยไม่เหมือนตอนพูดปกติเลยอะ อืม โอ้โห อืม โห ratio เอ้ย layout แต่ละอย่าง เฮ้ยดีอะ รักเราไม่ทัดกันแต่ เฮ้ย โอ้ยดีอะ เออ เฮ้ย เขาจะได้เดบิวต์เป็นบอยแบนด์ใน ค่ายนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูผลงานเลยเลออนอะ เออ โอ้โห โอ้ยโชว์ perform โชว์โชว์ performance มาก โอ้โห อืม เฮ้ย เขาถ่ายยังไงอะหรือว่าใส่ชุดสีเขียวเหรอ เฮ้ยถ่ายยังไงอะอยากเห็นเบื้องหลังเลยอะ โอ้โห เฮ้ย เนี่ย แล้วประเด็นคือมีเงาด้วยไงก็เลยอยากเห็นว่าเอ้ย เขาใส่ชุดอะไรอยู่ แล้วก็กลับหน้า ติ๊กตอกเหมือนเดิม เฮ้ย โอ้ภายใน <laughs> ภายใน หนึ่งนาทีเหรอ น้อยอ่ะ โอ้ไม่ไม่แท็กอะไรเลย ไม่เท่าเดิม อ่า มูดดีแล้วก็ชอบท่าเต้นของเลออนแล้วก็เออแบบเพลงก็มูดเขาเขาเรียกว่าสไตล์ ที่แบบจะ ดึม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  เงี้ยเออ ก็ ดีครับสำหรับเพลงไม่เดิมน้อยอาของ เลออนเช็คนะครับ ดูได้ที่ ที่ ยังไงก็แล้วก็สามารถไปฟังเพลงได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่